อดตาหลับขับตานอนกันอยู่ที่นี่ผมรู้นะครับว่าบางท่านไม่ได้นอนเหมือนกับผม แต่บางท่านก็แอบหลับไปในขณะที่ผมปราศัยอยู่เมื่อคืนผมจำได้ แต่ก็เราไม่ว่ากัน นั่นเป็นวิธีการนะครับพักผ่อนของพี่น้องในการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการซ้อมที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วครั้งหน้าถ้าเป็นของจริงท่านก็ทำแบบนี้แหละครับแอบหลับกันบ้างแอบนอนกันบ้าง แล้วก็อาจจะอยู่ยาวเหมือนกับปีห้าสามก็เป็นไปได้ แต่เรานะครับสู้ เพื่อสู่ชัยชนะ สู้เพื่อให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเชิญท่านแกนนำทุกท่านครับคุณวรชัยเหมะครับ คุณเจ๋งยศวริชชูกล่อม คุณสมหวังอัศราศรีท่านประธานนปชแดงทั้งแผ่นดินคุณจตุพรพรหมพันธุ์ พี่พรามศักดิ์ระพีพรหมชาติ คุณนิสิตสินทุไพร คุณเกลิกมนตรีรุตโสจิรพันธ์ ท่านหมอเหวงโตจิรการคุณรังสี นะครับเสรีชัยอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ พี่ อารีไกลนราคุณก่อแก้วพี่กุลทองคุณเสน่ห์ครับภาสกรกายสำโรง ท่านเลขาธิการนปชแดงทั้งประเด็นคุณณัฐวุฒิใสเกื้อติดตามด้วยคุณดอกเตอรสมณศักดิ์ติดตามไปด้วยตบประท้ายไปด้วยดอกเตอรประแสงมงคลศิริครับ
พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน พี่น้องเราส่วนใหญ่ ก็ทยอยเดินทางกลับ กันตั้งแต่ช่วงดึกเมื่อคืนนี้ พวกผมและคณะนะครับ ก็จะรอส่งพี่น้อง เดินทางกลับอย่างครบถ้วน แต่ก่อนอื่นนั้น เราเองก็ได้ผ่าน การชุมนุม ตลอดระยะเวลาสองคืนสามวัน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงใดๆทั้งสิ้น นะครับอาจจะยุงมากัดบ้างเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ถือว่าเราผ่านการชุมนุมไปได้ด้วยดีที่สุด หลังจากนี้เนี่ยนะครับ ที่พี่น้องนะครับจะได้ทยอยกันกลับนั้น ผู้รับผิดชอบในแต่ละภูมิภาค ก็จะรอส่งให้พี่น้อง จนถึงรายสุดท้าย นะครับไม่ว่าใครตกรถหรือจะเรื่องอะไรก็ตามนั้น ก็จะอำนวยความสะดวก ส่วนเรื่อง การจัดการเรื่องขยะในที่ชุมนุมนั้น นะครับพวกเราก็จะประสานกับทางเขตซึ่งเขาก็มาอยู่แล้วนะครับเขตทวีวัฒนาก็จะทำความสะอาด ถนนอักษานี้ให้กลับอยู่ในสภาพเดิม ก่อนที่เราจะมาใหม่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ส่วนจะเป็นสถานที่ใดนั้น ก็ขออุบกันเอาไว้ก่อน วันพรุ่งนี้ พวกผมนปช.ส่วนกลางนั้น นัดหมายประชุมกันตอนเก้าโมงเช้า เพื่อที่จะเป็นการประชุม ที่จะมีการปรึกษาหารือ สำหรับแมตช์สำคัญ คือการท้าดวลกันระหว่างนปช.กับกปปส.คือกปปส.ยังมีความสุขว่าคนอยู่ในสวนลุมเป็นล้าน อธิบายว่าคนออกจากสวนลุม นะครับ ยังไม่หมดเลยนะครับหัวแถวอยู่ลานพระรูปคนในสวนลุมพินียังไม่หมดเลย คือทำเหมือนกับสวนลุมพินีเป็นจอมปลวกยังไงอย่างนั้น แต่ให้พี่น้องสบายใจได้ว่า เมื่อวานนี้หลังจากผมกับณัฐวุฒิ ได้มีการทายท้า หลังจากสุเทพมันท้ามาหลายวัน พอท้ากลับไป เขาก็รับคำท้า ก็ดีครับเราไม่ต้องฆ่ากัน ไม่ต้องเผชิญหน้ากัน ใครมีพวกมากกว่ากัน ใครมีพี่น้องมากกว่ากัน ใครมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์มากกว่ากัน ก็มาวัดกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ความจริงเราต้องการสื่อสาร ไปยังเครือข่ายอมาตยาธิปไตย ผ่านร่างของสุเทพเทือกสุบรรณ ผมดูแววตาสุเทพเทือกสุบรรณเมื่อคืนนี้ แม้ว่าเขาจะรับคำท้า แต่ภาษานักเลงก็เห็นว่า ยังมีอาการปอดแหกอยู่พอสมควร แต่พวกเรา ต้องยืนบนพื้นฐานของความไม่ประมาท การชุมนุมครั้งนี้เรายังมีข้อบกพร่อง อีกหลากหลายเรื่องราว ที่เราจะต้องแก้ไข เพราะการนัดหมายการชุมนุมในครั้งหน้า บทเรียนต่างๆที่เราทดสอบซักซ้อม กันในช่วงสองคืนสามวันนั้น จะเป็นบทเรียนที่นำมาใช้ในการแก้ไข ในการชุมนุมใหญ่ทั้งหมด เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการทดสอบในครั้งนี้ เพื่อหา นะครับช่องว่างปัญหาต่างๆที่ยังเป็นอุปสรรค สุเทพเทือกสุบรรณนั้นเขาชุมนุมร่วมห้าเดือนแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบวัน เราเพิ่ง สามวันสองคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องมาจัดระบบ ในทุกๆด้าน แต่ปรากฏการณ์ของพี่น้อง ในช่วงระหว่างการซ้อมนั้น ผมเชื่อว่า เราชนะอย่างแน่นอน เพราะว่าสิ่งที่สุเทพ ได้ประกาศสถาปนาตัวเองเป็นองค์รัฐาธิปัตย์นั้น เป็นการทายท้าหัวใจคนไทยมากที่สุด ความจริงถ้าทางกฎหมายถือว่าความผิดครบ แต่สุเทพมันไม่รู้จักคนไทย การทำตัว ตีตนเสมอพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นั้น เป็นเรื่องที่คนไทยรับไม่ได้ เพราะฉะนั้น สุเทพจะเห็นนรกในวันนั้น ว่าคน ว่าคนไทยนั้น ที่เขาทนกับสุเทพไม่ได้ เขาจะออกมามืดฟ้ามัวดินขนาดไหน ตอนนี้สุเทพและพวก อยากจะโม้ เรื่องจำนวนคนหาความสำราญได้ตามสบาย พยายามฉายภาพริมน้ำแถบหญ้าเนี่ยนะครับ ว่าคนนั่งเต็มเฉพาะแถบหญ้าหลังเสาไฟไปหน่อยกับริมน้ำ นะครับ อยากอยากจะทำอะไรก็ทำไป หรือจะมาถ่ายบรรยากาศตอนที่เราแยกย้ายกลับหมด ว่าไม่มีคนมาร่วมชุมนุมเลย ก็ทำไป ตลอดช่วงที่ผ่านมานั้นมีการพยายาม ปฏิบัติการ ไอ โอ นะครับโดยมีการกล่าวอ้างว่า พวกเราไปดึงพระบรมฉายาลักษณ์ ที่อยู่บนเสาไฟที่ถนนอักษะแห่งนี้ นะครับลงไปฉีกและก็วางกองไว้ที่ดงหญ้า แล้วก็ในเว็บไซต์ ของพวกสลิมเนี่ยนะครับ มันก็เผยแพร่ว่าเป็นการกระทำของคนเสื้อแดง แต่เนื่องจากว่า ภาพที่คนเหล่านี้เอาลงเอามาลงนั้น ไม่ได้ตรงกับภาพที่อยู่ที่ถนนอักษะ มันจึงเป็นความเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมกำลังให้ฝ่ายกฎหมายไปดูอยู่ว่า จะดำเนินคดีกับคนเหล่านี้อย่างไรบ้าง แต่ให้พี่น้องได้มีความศรัทธามีความเชื่อมั่นระหว่างกันว่า เราได้สำแดงทุกอย่างอย่างเปิดเผย และตรงไปตรงมา พี่น้องกลับไป เตรียมหัวใจให้พร้อม นะครับถ้ามี บางสิ่งขาดตกบกพร่องบ้าง ผมในฐานะประธานนปช และบรรดาสมาชิก ต้องกราบขออภัยพี่น้อง และจะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความรับผิดชอบ อย่างตรงไปตรงมานะครับ ในฐานะที่พวกเราเป็นผู้ร่วมชะตากรรมกัน เพราะฉะนั้น นะครับ เราจะมาอย่างยิ่งใหญ่ ในการนัดหมายครั้งหน้า เพราะนั่นเป็นการเดิมพัน ที่เราจะวัดหัวใจ ระหว่างเรา และ พวกของอมาตยาธิปไตยภายใต้หน้าของสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมอยากให้พี่น้องนะครับได้ผ่านวันนี้ไป ด้วยความเบิกบานหัวใจนะครับจนกว่าจะมาในวันที่เราจะร่วมประกาศชัยชนะร่วมกัน นะครับเชิญณัฐวุฒิต่อครับ
พี่น้องครับ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันยืดยาวนะครับ เดี๋ยวพี่น้องประเมินบรรยากาศแล้วก็นึกว่าเป็นการเริ่มเปิดเวทีปราศัยใหม่ ทั้งทั้งที่ สองคืนกับวันนี้เดินหน้าสู่วันที่สาม เกิดภาพประทับใจ เกิดความรู้สึก มีพลัง ขึ้นมากมาย ผมขอ ประกาศ ต่อพี่น้อง คนเสื้อแดงทั้งที่ได้มาชุมนุม และที่ติดตามการถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้านตลอดการชุมนุมครั้งนี้ ว่า นปช.แดงทั้งแผ่นดิน ถือว่าการชุมนุมคราวนี้ เราประสบความสำเร็จทั้งในทางคุณภาพและปริมาณ โดยแท้จริงแล้ว เราไม่เห็นความจำเป็น ที่จะต้องนัดพี่น้องมาชุมนุม แล้วก็วัดตารางเมตร วัดเซนติเมตร คำนวณจำนวนมวลชน เกทับลับแหลกกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะชัยชนะ ที่เรายึดกุมเอาไว้ได้ตั้งแต่ต้น คือชัยชนะ ที่เรายืนอยู่ข้างฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งเป็นอุดมการณ์ที่โลกสากลเขาให้การยอมรับ การต่อสู้ ระหว่างฝ่ายเผด็จการกับฝ่ายประชาธิปไตยนั้น ผมเรียนว่า อย่าว่าแต่จำนวนคนที่จะต้อง มากกว่าโดยธรรมชาติแล้ว เท่านั้นเลย ขอเพียง มีเพียงหนึ่งคน ที่มีหัวใจประชาธิปไตยแน่วแน่ ก็จะสามารถประสบชัยชนะกับผองเผด็จการทั้งหลายได้ เพราะแนวทางประชาธิปไตย คือแนวทางที่เคารพในสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเท่าเทียมของมนุษย์ และแนวทางนี้เป็นรูปแบบการปกครองที่ทั่วโลกให้การยอมรับ ดังนั้น กลับไปคราวนี้พี่น้องครับ ขอให้ ทุกคน ใช้ช่วงเวลาที่จะพักผ่อนสงกรานต์หรือจะปฏิบัติงานส่วนตัว เตรียมการต่อสู้พร้อมๆกันไปด้วย การชุมนุมใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นครั้งต่อไป ผมแน่ใจว่าจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศไทยอย่างแน่นอน เมื่อนายสุเทพ กลัวแพ้ จนไม่กล้า สู้กับเราในคูหาเลือกตั้ง ก็สู้กันมันกลางถนนด้วยจำนวนประชาชนก็แล้วกัน จริงๆสถานการณ์มาถึงตรงนี้ ไม่ต้องให้ลำบากประชาชนเลยนะครับ พลันที่นายสุเทพประกาศชัดจะเป็นรัฐาธิปัตย์นั้น ผมถือว่าการต่อสู้นี้ได้ข้อยุติแล้ว หน่วยงานรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีคนไปยื่นคำร้องครั้งแล้วครั้งเล่าว่านายสุเทพและพวกกำลังทำการยึดอำนาจการปกครองล้มล้างระบอบประชาธิปไตย ภาพที่ปรากฏ หน่วยงานทั้งหลาย ท่านสามารถจะดำเนินการและยุติ การชุมนุมของนายสุเทพได้ทันที แต่เมื่อบ้านเมืองนี้ กติกามันถูกทำให้บิดเบี้ยว ระบอบประชาธิปไตย อยู่ในภาวะถูกทำลายอย่างหนัก จึงต้องเป็นภาระหน้าที่ของประชาชน ผมได้ทิ้งคำถาม ไว้ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จนถึงขณะนี้ยังไม่มีท่าทีใดๆแต่เอาละครับเข้าใจได้ ว่าสองวันที่ผ่านมาเป็นวันหยุดยาว ท่านอาจจะไม่ได้ออกมาพบปะสื่อมวลชนที่ไหน แต่ผมหวังใจว่า ควรจะมีคำตอบหรือท่าทีจากท่าน ในกรณีนี้ และที่สำคัญพี่น้องที่เคารพ หลายคนวิตกกังวล หลายคนหวาดระแวง ว่าการชุมนุมของเราตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ อาจจะมีผู้สร้างสถานการณ์ มือที่สามมือที่สี่หรือมือเจตนาร้าย เข้ามา ทำร้าย พี่น้องที่มาร่วมชุมนุม หรือก่อเหตุไม่พึงประสงค์ใดๆแต่ปรากฏว่าการชุมนุมคราวนี้เริ่มต้นด้วยความสงบจบลงด้วยความเรียบร้อย ดังนั้นต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกท่านทุกหน่วยงาน ขอเสียงตบมือให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายครับ แล้วก็ทราบว่ามีฝ่ายเจ้าหน้าที่ทหาร เขามาร่วมตั้งด่านร่วมอำนวยความปลอดภัยด้วยตบมือให้กับเจ้าหน้าที่ทหารด้วยครับ เราได้รับ ความเอาใจใส่ ความห่วงใย ดูแลความปลอดภัยทั้งภาคพื้นดินทั้งภาคอากาศจากสรส ขอบคุณสรสและตบมือให้กับสรสด้วยครับ ความสะอาด ภูมิทัศน์ต่างๆแน่นอนว่าคนหลักแสน มารวมตัวกัน ขยะสิ่งปฏิกูล ย่อมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมา แต่เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นเขตทวีวัฒนาและเขตอื่นๆก็ได้สนธิกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งตบมือให้กับเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ ทุกคนทุกเขตทุกท่านทุกหน่วยงาน ที่ลงมือลงแรงกันวันนี้ ต้องยอมรับนะครับ ว่า เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครทำหน้าที่ได้อย่างน่าประทับใจ ปฏิบัติงานได้อย่างน่าชื่นชม นี่คงเป็นเพราะว่าผู้ว่ากทมได้พักงานไปแล้วเจ้าหน้าที่เลยได้ทำงานกันอย่างเต็มความสามารถ และที่สำคัญที่สุด ถนนเส้นนี้ ปกติใช้สัญจรไปมา แม้ว่าจะไม่มียวดยานคับคั่งเหมือนถนนสายหลักอื่นๆในเขตกรุงเทพชั้นใน แต่ก็ไม่ใช่สถานที่ที่ถูกจัดเตรียมไว้เพื่อการชุมนุมทางการเมือง ดังนั้นเมื่อเรามาปักหลักพักค้าง ย่อมสร้างผลกระทบให้กับผู้ใช้ยวดยานสัญจร โดยเฉพาะ เจ้าของบ้านเรือนห้างร้านทั้งหลาย ที่อยู่สองข้างทางถนนหรือที่อยู่ในละแวกบริเวณเหล่านี้ ท่านอาจไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทางเข้าออก ท่านอาจได้รับผลกระทบจากการใช้เครื่องขยายเสียง หรือใดๆก็ตามที่เห็นว่าชีวิตปกติของท่านมันกลับกลายเป็นไม่ปกติไปบ้างในช่วงเวลา สองสาม วัน เรากราบขออภัย พี่น้อง เจ้าของบ้านเรือนห้างร้านผู้ใช้ยวดยานทั้งหลายบริเวณนี้ เราไม่มีเจตนามารบกวนหรือสร้างปัญหาใดๆเป็นความจำเป็นที่การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย มันต้องแสดงพลังของประชาชน ในขณะเดียวกัน ก็ขอกราบขอบคุณ ที่ท่าน ได้กรุณา ให้เรามาพักอาศัย ให้เรามาแสดงพลัง โดยที่อาจจะได้รับผลกระทบบ้างแต่ก็ไม่มีการกระทบกระทั่งใดๆขอเสียงตบมือให้กับเจ้าของบ้านเรือนเจ้าของห้างร้าน ผู้ใช้ยวดยานสัญจรไปมาทั้งหลายด้วยนะครับ เหนืออื่นใดขาดเสียไม่ได้ ไม่ว่าจะตั้งเวทีใหญ่แค่ไหน มีจอกี่จอลำโพงกี่ตัว มีแกนนำมากี่คนกี่ราย แต่ถ้าไร้ถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของประชาชน ถ้าไร้ซึ่งความมุ่งมั่นแน่วแน่ ของคนเสื้อแดง การชุมนุมในคราวนี้ก็ยากที่จะเกิดพลังดังที่ปรากฏได้ ความสำเร็จทั้งหลายเกิดมีในมวลชนความสำเร็จทั้งหลายเป็นของพี่น้องคนเสื้อแดงทุกคนครับขอได้รับการคารวะจากแกนนำบนเวทีครับ กราบขอบคุณพี่น้องจริงๆนะครับ นี่ที่ยังไม่กลับเนี่ย รอเลิกหรือตกรถครับ เรื่องนี้ เป็นเรื่องปกตินะพี่น้อง เดี๋ยว แกนนำบางส่วนที่มีภารกิจไปทำต่อ ก็คงจะต้องออกจากพื้นที่ แต่จะมีแกนนำที่เป็นผู้ประสานงานกับท่านในแต่ละภาค คอยอยู่ดูแลอำนวยความสะดวกตลอดจนแก้ปัญหา ให้กับพี่น้องจนครบถ้วน จนคนสุดท้ายออกจากพื้นที่บริเวณชุมนุม กาดที่จะคอยอำนวยความสะดวกดูแลปลอดภัยก็จะอยู่เป็นเพื่อนท่าน จนกว่าคนสุดท้ายจะออกจากพื้นที่ชุมนุมเช่นเดียวกัน เราส่งกันตรงนี้ ด้วยภาพแบบนี้ด้วยความรู้สึกแบบนี้ แล้วขอให้เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะมารวมกำลังกันในวันนัดหมายสำคัญซึ่งคงจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้ากราบขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ตอบเอาพี่น้องพี่น้องแหมผมเนี่ย ว่าครบแล้วนะ แต่พี่น้องทราบไหมครับ ว่าการชุมนุม บรรยากาศภาพต่างๆตลอดจนเนื้อหาสาระในการต่อสู้ จะไม่เป็นที่รับรู้ออกไปในวงกว้าง ทั้งในและต่างประเทศเลยถ้าปราศจากการทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งของสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศ ขอเสียงตบมือให้กับสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศด้วยครับพี่น้องครับทุกคนทุกค่ายทุกสำนัก ไม่ว่าจะเป็นสื่อกระแสหลักสื่อออนไลน์สื่อดาวเทียมสื่อต่างๆทุกอย่างครับหนังสือพิมพ์วิทยุ ตู้เย็นเครื่องซักผ้าเตารีดเอาหมดแล้วครับ ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับ อะไรที่ท่านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกบ้าง ก็ขออภัยคราวหน้าแกนนำก็จะทำให้ทุกอย่างมันมีพัฒนาการที่น่าประทับใจมากขึ้นครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่ะ เชิญครับเดี๋ยวจบเพลงนี้ประธานจตุพรก็จะได้ปราศัยครับ
ก่อนจะถึงวันนั้นนั้น วันที่เรามีชัย
ก่อนถึงวันฟ้าใสใส
เอาหัวใจมารวมกัน เสียงกลองดังตึงตังตึงตังเสียงกลองดังตึงตังตึงตัง เรารวมลั่นกองรบรบ ครบแดงทั้งแผ่นดิน เราผู้กล้ายังไม่สิ้น อาธรรมมึงได้ยินไหม เสียงกลองดังตึงตังตึงตังเสียงกลองดังตึงตังตึงตัง ขอเพียงแค่ความเป็นธรรม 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 ขอเพียงแค่ความเป็นธรรม
ครับเสื้อมีเยอะนะครับเสื้อมีเยอะไม่ต้องแย่งกันนะครับ เสื้อมีให้พอเพียงนะครับ
ทนจนสุดทนเราจึงเคลื่อนพลกันเข้ามา หลั่งไหลดังนาวาแค่เรียกร้องหาความเป็นธรรม ทนจนสุดทนแต่เราต้องเจอคนใจดำช้ำจนสุดช้ำแต่ความเป็นธรรมไม่มีเลย แดงรวมเคลื่อนพลแต่ความเข้มข้นมากกว่าเคยแต่ขับกันไปเลยลั่นกองรบสู้กับมัน
ก่อนจะถึงวันนั้นนั้น วันที่เรามีชัย รวมพลังก้าวไปไป รวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว และไม่มีวันที่พวกเราจะถดถอย และไม่มีวันที่พวกเราจะน้อยใจ จับมือกันไปร่วมต่อสู้กันต่อไป หนทางข้างหน้ามีจุดยืนและความหมาย ลั่นกองเหล่านี้มีผู้คนรวมกันมากมายขอความเป็นธรรมความเท่าเทียมที่ในเมืองไทย เราลั่นกองรบลั่นคราวนี้เป็นครั้งสุดท้ายเสียงกลองดังเพิ่มพลังหญิงชาย
ขอเพียงแค่ความเป็นธรรม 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 ขอเพียงแค่ความเป็นธรรม
ครับขอบคุณมากครับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
จูไหมพี่น้องจูไหม
ชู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 ไหมพี่น้องชูไหม
ครับพี่น้องกาดนะครับช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องที่มาร่วมชุมนุม